คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉันหมดลม ไอ้นี่มันไปเร็วอ่ะ สงสัยร้องคอม <laughs> ขอบคุณค่ะ ร้องไม่ไปเลยอ่ะ
เพราะเพราะเพราะ เพราะมาก
มันเป็นเรื่องปกติมันดึกแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้แหละกระสับกระส่าย
อ่ะ
<laughs> เป็นระลอกระลอก
อ่ะน้องมุ้ยจะจัดอีกใช่ไหมจะลองร้องแบบไม่ใส่
มันสนุกดี ได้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 
อ่ะจัดมาเลยจ้ะ
ไม่เอาอย่างอื่นมาผสมผสานแล้ว แต่ว่าขอเป็นเพลง เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเพลงอื่นก็ได้
เอ้า แสดงว่าน้องน้องแก้วก็ล่วง ทำไปตมาเหลืออยู่หกคน
อืม ก็น่าจะมีอยู่แค่เรานี่แหละ เดี๋ยวนะ ต้องเดินทางหาก่อน หาเพลงก่อน บางทีน่ะมันก็หาไม่เจอบางทีก็หาเจอ เพลงที่เราเคยร้องอย่างเงี้ย อ่ะ ลองฟังดูบ้างนะคะทุกคนแนวอะคูสติกเนี่ยจะเล่นบ่อยมาก เธอมาเพื่อถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉัน อยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครอีกคน อยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้ละเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย เวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่เห็นสำคัญ มีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลาแล้วรีบไปตามทาง หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามที่ฉันรู้ได้ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้ละจ้า ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย
สวัสดีน้องจิ๊บเบลเยียมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆบ้านนะคะ
ไม่ต้องไปยืน
สวัสดีลูกนิคมด้วย
<chuckles> ถูกต้องเลยค่ะ <chuckles> ไม่ต้องไปยืนทุกที่
<laughs>
ถ้ามาร้องเพลงไม่เคยพร้อมสักทีถามพี่ ถามพี่สุได้เลย มาก็มาเดี่ยวๆฉายเดี่ยวอย่างนี้เลย มีทุกทุกอย่างให้มันครบ แต่ว่าเมื่อถึงกำหนดการมันไม่เข้าล็อกสักที <chuckles> มันก็เลยอยู่ซ้ายขวา หน้าหลังก็จะมีหมด เอานิ่งไปหมดเลย
เดี๋ยวช่วยขั้นสักหนึ่งเพลง
ใจสิขาดนำ ฮะ
หนุ่มมารวย เลสซิ่ง
หลวงพ่อกำลังทำวัด <chuckles> <chuckles> ไปปลุกภารโรงใช่ไหม
สวัสดีจ้า
เออ ยายไพเจ้าไปปลุกภารโรงเลย <laughs>
คิด คิดฮอดบ้านเฮาเนาะคาราโอเกะ
พี่ พี่น้อยพูดได้นะ เวลาพูดเนี่ยเราคุยกันได้นะ ทำไมพี่ชอบปิดไมค์ตอนเราคุยกัน
อ่า
<chuckles>
ใช่
กลัวเสียงออก <chuckles>
<chuckles> <chuckles> พี่น้อย พี่น้อยรับไมค์เสร็จยัง ได้รับไมค์ยัง รับต่อช่วง อ้าวไม่เปิดไมค์แล้วจะเราจะได้รู้เรื่องไหมเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวหาเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง
หาเพลงก่อนใช่ไหมเดี๋ยวน้องร้องร้องรอถ้างั้น
ใช่ๆ
โอเค ได้โอเค <chuckles> เดี๋ยวถือไมค์ลำโพงเข้าป่า <laughs> จัดไปจัดไป แต่บอกไว้ก่อนนะถือไมค์กับลำโพงเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้วต้องตื่นมารอฟังด้วยนะ คือเธอใช่ไหม ทำฉันเหมือนเดิม
มุยมุย เออ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ต้องขับรถไปหาแฟนแม่มุย
ได้ได้
เออเพราะว่าโทรศัพท์เขาว่าหันแกบอกให้พี่ไปหับ แกลืมนะ
พี่ปิดไมค์แล้วปิด หน้าจอไว้แล้วพี่ก็ไปได้
โอเคโอเคทักทัก
แล้วค่อยกลับมา ต่อ
thank you thank you จ้ะ
ได้ได้ค่ะ เจ้าบ้านก็ไม่อยู่หนูก็ร่าเริงกันหมดเลยใช่ไหม อ่ะเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง
นี้สองคนก็รับเป็นเจ้าบ้านไปเด้อ จนกว่าจะมีคนขึ้นมา
เดี๋ยวจะเคาะประตู เดี๋ยวจะเคาะประตูหน้าบ้าน
เพราะว่าต้องขับรถไปไกลเติบอยู่ไปกลับก็สิประมาณชั่วโมงกว่าพุ่นละ
โอเคค่ะ
บางทีอาจจะบ่ได้ขึ้นมาร้องเพลงซอยอีกต่างหาก ไปเด้อไปเด้อ
โอเคดูแลตัวเองเด้อ คือเธอใช่ไหม ทำฉันไม่เหมือนจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะนี้ฉันรัก เธอ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากจะช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ มาช่วยกันร้องนะทุกคน จังหวะนี้ฉันรักเธอ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มากอ้าว พี่น้อย เรียนเซิร์นเขาได้หนึ่งเพลงนะ
ค่ะ โอ๊ย ไม่ใช่ คนละเพลง <giggles> ยังว่าอยู่ทำไม เอ๊ย ทำไมเราร้องไม่ได้ โลโซโบรัก จะเอาโบรักสีดำ นี่ ๆ ๆ เดี๋ยวนะคะ
พี่ต้นไม้รู้สึกว่าจะมีนักร้องขึ้นมาอีกหนึ่งท่าน ใครเอ่ยนิคม พี่รู้จักไหมอ่ะ
โบรักสีดำ
ไม่เห็นมี
วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมั่นภิรมย์ พี่มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟักทอง ไม่หันมาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืม อืม <chuckles> ลืมคำมั่นละสัญญาบอกว่า ลืมคำมั่นละสัญญาบอกว่า ออกพรรษานั้นแล้วสิขอน้องแต่งงาน ขึ้นสบานสิขอแต่งคันเอาบ่สำเนาสำนวนมวนหูฟังแล้ว เสียงยังแจ๋วละติดหูน้องอยู่ เสียงยังแววละติดหูน้องอยู่ คันพี่บอกให้ฮู้ว่าน้องชื่นใจ ผูกรักไว้โบรักสีดำบ่จดบ่จำ
พี่นิคมเปิดกล้องให้พี่ต้นไม้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ
ตาก็ไม่เห็นหน้าเพราะว่าความฝัน จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพัน แต่ว่าฉันไม่เคยใช้ตา ว่าน้องหญิง ที่จริงไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำและคำมั่นสัญญา ตราบชีวานี้ยังจดจำ มองดูโบผูกผม เป็นปมผูกพี่ชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมและเป็นโบสีดำ ผูกไม่มีทางแก้ รักแท้คือเขาไม่จำ เพียงถึงคอยถึงคำ ขอสัญญายังหาไม่เจอ
บันไดอยู่ชุมชน
ทำไมมันเร็วนะ เร็วนะ
ขึ้นมือถือหรือว่าขึ้นอะไรขอขออภัย
คนค่อยเกิดละเมอหาวาเว คนค่อยเกิดละเมอหาวาเว อุกใจได้ยามคิดคิดนาจะเสกตาอยู่ใส นอนบ่ได้ไข้รักมันกินน้ำตะลินตกหมอนบอนนอนปันเปือน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี สิ้นปีก็ไม่มีคนหวัง อักษรลักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยัง ลูกหัวใจปากกลาง หัวใจคู่ดูช้ำเหลือเกิน ของฝากจากเขาให้เรารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น โบผูกผม ผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืน เอาไปให้หญิงคนอื่น สำหรับน้องไม่ต้องมาสน รักคนนี้จนเจ็บจนช้ำ รักคนจนจน บ่รักสีดำน้องทำมองมนส่องขึ้นคนอกมอกให้เกลี้ยง เสียงเบาบ่จะจำ น้องมันซ้ำคนโสตจอยรักเขาลงคอย หัวใจกลุ่ม หัวใจกลุ่ม เอา มันเร็วมากเลยอ่ะ
<chuckles>
เร่ง speed แบบ <chuckles> มันไม่ใช่ไอ้ original เนาะ
ต้องเอา
ค่ะ
ต้นฉบับ ต้องร้องแบบต้นฉบับ ทักอะไรอยู่นะ คุณปีเตอร์สวัสดีนะคะ พี่สุหายไปไหนเอ่ย พี่นิคมค่ะ พี่นิคมวางบันไดให้แล้วเนาะ ถ้าพี่นิคมจะขึ้นมา พี่นิคมต้องเปิดกล้องให้พี่ต้นไม้ดูก่อนนะคะ
พี่สุไปรับแฟน
ไปรับแฟนมาซ้ำมาเหรอ เยอะนะเนี่ย
เป็นอา ขึ้นทางมือถือไปชุมชนช่องอาเทน่า
ว่า
เก้าจี นะคะ บอกเขาหน่อย
เดี๋ยวนี้มือถือก็ขึ้นข้างหน้าได้แล้วนะ มันจะต้องกดสองครั้ง
โอเค
กดพอกดลิงก์ปุ๊บ มันจะมีคำว่าไปที่ช่อง แล้วให้มองไปข้างบนมันจะมีลิงก์สีฟ้าอีกให้กดลิงก์สีฟ้ามันก็จะขึ้นได้เลยนะคะ ลองลองดูเนาะ แต่ถ้าขึ้นไม่ได้จริงๆให้ไปชุมชนนะจ๊ะนะจ๊ะ มุยนั่งหลับแล้ว เชิญค่ะ ผู้ใดเป็นรายต่อไป
เราก็ไปกินข้าวนานแล้วเดี๋ยวมา เราพี่หนึ่งเจนาหนึ่ง
ก็ให้มุ้ยร้องไปก่อนสิ หรือเขาเพิ่งร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องได้คุยกันกับพี่นาสักนิดนึงแล้วใช่ไหม
ว่า
คุณไปกินข้าวเนี่ยเราร้องกันกี่เพลงแล้วคะคุณ
เอาจริงเหรอ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวร้องให้เพลงนะเดี๋ยวร้องให้เพลงมา
เจนา โอเค
ว้า
พี่นิคมบอกมาแล้ว
วมงนาดามาแล้วใช่ไหมอ่ะมาขึ้นมาค่ะคุณ enjoy ไปนะคะทุกคนอย่าเพิ่งหลับนะ one two three ดึกแล้วยังอยู่นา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 ฮ่าฮ่าวู้ฮูฮูเฮ้เฮ้ชาร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ One more time เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ยิ่งดื่มยิ่งรอยิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไปเมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนก็มาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจไม่ได้ <chuckles> เป็นไง
เพราะมาก
เมากี่ขวดแล้ว เมาไปกี่ขวดแล้วเนี่ย
เพราะ เพราะเพราะมาก
เพราะมาก
ๆเลย มีสไตล์
มืดร้องเพลงเพราะเลย
ขอบคุณค่ะ อ
สวัสืดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ
ม
พี่สะอาดแล้วก็น้องปีเตอร์ เอาตาพี่นะบัดนี่
สวัสดี ทุกท่าน
สวัสดีทุกสู่ทุกคนเด้อ
ร้องมาเลยค่ะ พี่สุแล้วเป็นอะไรอ่ะชอบเอารูปเจ๊ไพมาใส่คืออะไรก็ไม่เข้าใจเนอะ
อ๋อ
พี่สะอาดสวัสดีค่ะ
Morning in Thailand เด้อ
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วเนี่ย
โอ้โฮ สะสม <laughs> พี่ พี่ต้นไม้ทำอะไรน้องปวดท้องเลย <laughs> พี่ดึงอะไรขึ้นลง ขึ้นลงเนี่ย ถามจริง <chuckles>
มีการตบพวงมาลัยเลยนะข้างล่างบอกขอตบนักร้องได้ไหมเขาบอก
ตบ ตบ <chuckles> ตบพวงมาลัยเลยทีเนี้ย <laughs> Oh my goodness <laughs>
เจนาทักหน่อยอ่ะ มาจากไหนนะ
อือฮึ
ฮัลโหล ชื่ออหย่างล่ะนี่
อ่านไม่ออก
โอ้ตายแล้วทูนทุน ดิน
ฮัล
แวน ทุนดินแวน
ฮัลโหล ยองยอง
ทุนดินแวนฮัลโหลนะคะนี่มั่วมั่วก็ได้ดิล่ะ
สิบ สิบตรีโจโจ้นะคะ บอกว่าตบรางวัลไปเลย <laughs> ตบไปคัก ๆ ใช่บ้านนี้ผมอยู่คนเดียว
ลำพึงลำพันจังน่าสงสารคุณต้นไม้อ่ะเขาบอก <laughs> พี่สะอาด
สงสารเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ใครบอกขอเพลงบุพเพสันนิวาส
พี่สะอาด
ได้ <chuckles>
พี่สะอาดนั่นเห็นน่ะตัวเอสบ้านน้องต้นไม้ไหมล่ะ ถ้าสงสารนั่นน่ะ
เอ้า Hello my friend thank you so much นะคะเขาคนจีนนั่นน่ะมาจากบ้านนานี่หว่าพี่นิคมนี้ก็บอกรับแน่
อ้าว